สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับทีมชาติไทยเปิดสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นแล้วครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้เจอของแข็งตั้งแต่นัดแรกในขณะที่อีกคู่เนี่ยเป็นทีมชาติเกาหลีเจอกับซีเรียเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาคุยกันทั้ง2คู่ในกลุ่มดีนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหยากๆทั้งนั้นในกลุ่มนี้แน่นอนละครับเกมของช้างศึกเนี่ยเจอทีมชาติญี่ปุ่นเราเป็นรองตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะเห็นจากเด็กไทยเนี่ยในการแข่งขันระดับเอเชียหรือว่าระดับนานาชาติเนี่ยนะครับในการลงแข่งขันทุกครั้งนั่นก็คือรูปแบบฟอร์มการเล่นทรงฟุตบอลวิธีการนะครับในการที่จะต่อกรกับทีมที่มีศักยภาพเหนือกว่านะครับคือไอ้ทีมที่มีศักยภาพด้อยกว่าเนี่ยไทยมักจะเล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่พอเจอกับทีมระดับเอเชียเนี่ยคลาสขึ้นมาหน่อยเนี่ยมักจะหาทรงฟุตบอลไม่เจอวิธีการเล่นไม่ชัดเจนไม่สามารถทำเกมของตัวเองได้แน่นอนละครับในการเจอญี่ปุ่นเนี่ยเราอาจจะคาดหวังแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากถึงขนาดที่ว่าโหต้องยิงญี่ปุ่นชนะไปเลยทีมเรายกระดับมาขนาดนั้นเพียงแต่ว่าแฟนบอลเนี่ยอยากจะเห็นว่าทิศทางในการพัฒนาเนี่ยมันมีไหมเพราะว่าชุดนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าอยู่ภายใต้การดูแลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้รวบรวมมาจากทุกสารทิศขนาดนั้นและที่สำคัญนะครับก็ยังมีปัญหาในเรื่องของนักเตะบาดเจ็บมีหลายๆอย่างแล้วกันนะครับต้องบอกว่ามีหลายๆอย่างเป็นปัจจัยแต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่ข้ออ้างและตอนนี้มันมาถึงจุดตัดสินแล้วนะครับว่าเกมแรกเนี่ยมันลงสนามแล้วมาเป็นยังไงครับ ตัวผู้เล่นเนี่ยเราก็จัดมาแบบเต็มที่ตามคาดหมายอยู่แล้วที่ชุดนี้เนี่ยเขาใช้ตัวกันมาเนี่ยนะครับผู้รักษาประตูครับเป็นอานัทสำราญนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยมีทั้งพิคเนตปิยวัฒน์นะครับเจษพัฒน์สิงหามาระสะดุษฎีบุระจุธานนท์นะครับยศกรบูรพาธนกิจชนเมืองปักครับปริญญาแล้วก็ปริพันธ์รวมไปถึงพงศกรสังคโสภานั่นเองอันนี้ก็คือทีมชาติไทยขณะที่ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับโอ้ก็จัดเต็มมาเลยนะครับนำโดยเรนโตะทาคาโอกะนะครับแล้วก็ฮิซาซึกุอิชิอิโอ้โหต้องบอกว่าทั้งเร็วทั้งคมจริงๆนะครับสำหรับญี่ปุ่นคนนี้นะครับอ่ะแน่นอนครับเกมเริ่มมาไม่ถึง2นาทีดีเลยครับทีมชาติไทยจะโดนเอาครับญี่ปุ่นทักทายก่อนนะครับจากการที่หลุดขึ้นมาแล้วก็ยิงลูกนี้แต่ว่าล้ำหน้าครับผู้ตัดสินตีธงล้ำหน้ารูปแบบเกมเนี่ยเริ่มมาก็ดูแล้วว่าเฮ้ยเราช้าสปีดฟุตบอลเราช้ากว่าทีมชาติญี่ปุ่นและเราตั้งเกมไม่ได้ครองเกมไม่ได้ไม่รู้ว่าจะส่งไปทางไหนไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับดูแล้วตั้งตัวไม่ติดนะครับมีปัญหาในเกมรุกและเกมรับเกมรุกนี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับยังหาแทบจะไม่ได้แล้วก็จังหวะของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในการออกข้างไม่ว่าจะออกซ้ายออกขวา cut back เข้ามาพยายามจบสกอร์ตรงนี้เขาทำได้ดีรวมไปถึงเขาก็ได้โอกาสฟรีคิกด้วยเราเกือบเสียจุดโทษตั้งแต่นาทีที่10นะแต่ว่าอยู่นอกกรอบนะครับคือยังไม่นิ่งเอางี้ดีกว่าว่ายังไม่นิ่งนะครับแล้วก็ยิงไปลูกนี้เนี่ยติดบล็อกครับทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นแต่เขาก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับอย่างที่บอกครับว่าการ cut back เนี่ยจากอุเมกิแล้วปาดมาแถว2ตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ยังไม่ได้สามารถทำประตูทีมชาติไทยได้นะครับจนกระทั่งนาทีที่14เนี่ยครับอิชิอิครับจัดการครับส่งบอลเข้าประตูเข้าไปเพราะว่าสิงหามารสารเนี่ยอาจจะสกัดไม่ดีไปเข้าทางจ่อๆลูกนี้ยิงโป้งเปี้ยงเดียวจอดเลยครับ 1-0 ครับหลังจากนั้นมาเกมก็เป็นของญี่ปุ่นเลยเอาจริงนะรูปแบบเกมเนี่ยมัน หาไม่ค่อยได้วิธีการมันไม่ค่อยชัดเจนหรือว่าการขยับการเคลื่อนที่เนี่ยต้องบอกว่าน้องๆอาจจะยังมีปัญหาอยู่ในเกมแรกนะครับอาจจะติดปัญหาเรื่องของใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันทำให้เห็นเลยนะครับว่าความพร้อมเนี่ยยังห่างกับญี่ปุ่นพอสมควรนะครับแล้วก็มาโดนเพิ่มเติมเรื่อยๆในการโดนเจาะโดนส่องนะครับจนกระทั่งทีมชาติไทยก็มาเสียจุดโทษอีกครับนะฮะเสียจุดโทษแล้วมันคราวนี้เนี่ยพูดอะไรไม่ได้แล้วครับมันชัดเจนเนี่ยเขาวางบอลหลังลายมาพอวางบอลหลังลายมาเสร็จปุ๊บเราต้องตัดเสียฟาวล์พอตัดเสียฟาวล์ก็ไม่มีทางเลือกนะครับก็เสียจุดโทษทันทีนะครับเป็นอันว่าโดน 2-0 ครับจากอิชิฮาระในการสังหารจุดโทษเข้าไปครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้พูดรายละเอียดในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยเรามักจะเสียท่าหลายๆครั้งยังมีโดนยิงชนเสานะครับปั่นเข้ามาและเกือบเข้านะครับหรือว่าจังหวะลูกนิ่งของเราเนี่ยมันไม่มีทีเด็ดทีขาดเตะทิ้งเตะขว้างเตะออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เห็นเยอะนะครับสำหรับครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกจริงๆว่าโอ้โหน่าจะต่ำกว่าสิ่งที่คาดหวังเอาไว้เยอะจริงๆสำหรับ U20 ครึ่งหลังเนี่ยนะครับกลับมาต่อครับทีมชาติไทยเนี่ยยกระดับขึ้นมาพอสมควรเลยนะสามารถสร้างเกมเปิดเกมได้มีลูกยิงไกลมีการพยายามทำประตูเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ถือว่ามีการปรับจูนกันมาพอสมควรนะครับก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่และทีมชาติไทยนะครับมาโดน 3-0 โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ แหมหมดรูปเหมือนกันนะครับสำหรับช้างศึกของเรานะครับโดนซาโตะซัดเข้าไปครับอ่ะเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยเอาเป็นว่ามันย่อยยับแล้วกันนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าโดนแบบชนิดที่ว่าโงหัวไม่ขึ้นนะครับส่วน เรื่องของผลการแข่งขันตอนนี้ทีมชาติไทยเราจมบ๊วยไปแล้วนะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะเค้นศักยภาพออกมาได้ขนาดไหนแต่ว่าวันนี้เอาตามตรงเลยนะครับว่ายังต้องปรับกันอีกเยอะนั่นเองครับ อ่ะมาดูอีกคู่กันต่อดีกว่านะครับต้องบอกว่าโอ้โหยอมใจเกาหลีใต้จริงๆนะครับในการลงสนามนัดแรกเจอกับซีเรียเพราะว่ากลุ่มของเราเนี่ยมีเกาหลีใต้มีซีเรียมีญี่ปุ่นนะครับคือถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับเกาหลีใต้นี่แข็งแกร่งแบบสุดๆไปเลยนะครับแล้วซีเรียก็แข็งแกร่งแบบสุดๆเช่นเดียวกันเป็นบอลที่ค่อนข้างจะสูสีนะครับในคู่นี้แต่แน่นอนล่ะครับด้วยความเป็นเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหเขามีสไตล์และแผนการเล่นรูปแบบที่ชัดเจนแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าความแข็งแกร่งของผู้เล่นเกาหลีใต้เนี่ยแข็งแกร่งจริงนี่รุ่นU20 นะทำไมมันทั้งอึดทั้งถึกทั้งหนาขนาดนี้ไม่รู้นะครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำเนี่ยครับจากจังหวะยิงเสียบเลยครับคือลูกนี้นี่เล่นทางนะเพื่อนให้มาดีด้วยนะครับชินซังนะครับรับบอลจากคิมแทวอนยิงเข้าไปครับ 1-0 หลังจากนั้นเนี่ยเกมเนี่ยซีเรียไม่ได้บุกอะไรเลยครับเกาหลีโชว์คลาสเหมือนกับว่ามีความมั่นใจมากกว่าแล้วไม่ค่อยตื่นนะครับแล้วก็บุกกระหน่ำนะครับครองบอลดีกว่าแต่ซีเรียเนี่ยเขาเน้นลูกตั้งเตะในช่วงนาทีที่ 16-17 เนี่ยครับมาเป็นอับดี้โอ้โหยิงเสียวมากครับคือถ้าได้ไปเกมก็จะพลิกไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่โชว์ให้เห็นแล้วว่าคู่นี้เนี่ยมันพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับชนเสาไปหน้าได้หน้าได้หลังจากนั้นครับเป็นเกาหลีแหละฮะไปแย่หนวดเสืออีกหน่อยนึงนะครับโดนครับโอ้โหแล้วยิงอย่างดีเลยนะครับเพื่อนไหลให้มาเนี่ยออกทางซ้ายแล้วบักมินยูครับกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเสียบตาข่ายเข้าไปครับ 2-0 คือเกมเนี่ยครึ่งแรกอะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของเกาหลีใต้แต่ว่าซีเรียเขาดูสู้ได้ไงแต่การครองบอลเนี่ย75-25 ครับช็อตเนี่ย7-2 แต่ on target เนี่ย3ครั้งของเกาหลีเป็น2ประตูนะโคตรคมนะครับส่วนซีเรียเนี่ยไม่ตรงกรอบเลยนี่คือครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังครับซีเรียมาได้ลูกยิงไกลนะครับจากอับดี้ครับยิงสุดสวยเลยลูกนี้ยอมเลยเสียบสามเหลี่ยมเช็ดคานเข้าไปเลยนะครับนั่นนะฮะคือต้องบอกว่าหมดสิทธิ์เซฟแต่สุดท้ายแล้วก็จบเกมนะครับในคู่นี้เนี่ยกลายเป็นเกาหลีเนี่ยมี3แต้มเอาเดี๋ยวไทยต้องไปวัดกับเกาหลีซะหน่อยแล้วดูแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทีมชาติไทยของเราจะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่เราได้เห็นฟอร์มทั้ง2ทีมแล้วว่าแข็งแกร่งขนาดไหนเราจะต้องเล่นยังไงตอนนี้เรามีการบ้านแล้วนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ